ที่ดินแปลงสวยจังหวัดนครนายกค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้เราอยู่กันที่ตำบลบ้านนาอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก พามาชมที่ดินแปลงสวยติดถนนไฮเวย์ 2024 ถนนเส้นนี้ บ้านพริกบ้านนานะคะ ลงจากถนนสุวรรณศรเพียง 1.5 กิโลเมตร เนื้อที่ 4 ไร่ 1 งาน 94 ตารางวา เป็นโฉนดครุฑแดงนส.4 จ ราคาขายยกแปลง 8,500,000 บาท ราคานี้เป็นราคาเจ้าของ เจ้าของออกค่าใช้จ่ายวันโอนให้ทั้งหมดค่ะ ที่ดินลักษณะจะเป็นสี่เหลี่ยมสวยค่ะ หน้ากว้างติดถนน 40 เมตร ส่วนด้านข้างยาวลึกลงมา 110 เมตร ติดถนนสาธารณะเช่นกันค่ะ เท่ากับแปลงนี้ติดถนน 2 ด้าน ระบบไฟฟ้าประปาอยู่หน้าแปลงแล้วนะคะ ไฟฟ้า 3 เฟสค่ะ หันหน้าไปทางทิศเหนือ ที่ดินไม่ต้องถมนะคะ สูงเสมอถนน พร้อมปลูกบ้านทำกิจการร้านค้าต่างๆ มีเพื่อนบ้านนะคะ และก็ยังอยู่ในทำเลที่ดีด้วย ที่ดินถมแน่นมากๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามเบอร์โทรนะคะ 0910096124 และ 0910139988 ค่ะ 2 เบอร์นี้เป็น ID Line นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศในแปลงที่ดินค่ะ 4 ไร่ 1 งาน 94 ตารางวา ราคายกแปลง 8,500,000 บาท บรรยากาศดี ทำเลดีค่ะ แปลงนี้เดินทางจากเมืองนครนายกก็ประมาณ 20 กิโลเมตรนะคะ เดินทางจากกรุงเทพมหานครนะคะจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็ประมาณ 70 กิโลเมตร ที่ดินตั้งอยู่ในชุมชนใกล้ตัวอำเภอบ้านนาเพียง 4 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ถนนเส้นนี้ถนนไฮเวย์ 2024 บ้านพริกบ้านนา มาจากถนนสุวรรณศร 1.5 กิโลเมตร จุดสังเกตนะคะ ก็คือโรงแรม SP2 มาจากโรงแรม SP2 ก็ประมาณ 1.5 กิโลเมตร แปลงนี้ก็จะใกล้กับเทศบาลบ้านนานะคะ ประมาณ 4 กิโล มีทั้งตลาดสด สน.นะคะ โลตัสเซเว่น ปั๊มน้ำมันปตท. ห่างจากโรงพยาบาลบ้านนา 6 กิโลเมตร จากตัวเมืองนครนายกนะคะ ทั้งโรงพยาบาลสถานที่ราชการต่างๆ โลตัส แมคโคร นครนายกก็ประมาณ 20-22 กิโลเมตร ห่างจากโรงเรียนนายร้อยจปร 18 กิโลเมตรค่ะ จากแยกบางอ้อ ถนนรังสิตนครนายกนะคะ 10 กิโลเมตร จะไปแยกวิหารแดงนะคะ ก็ประมาณ 15 กิโลเมตร แยกหินกอง ถนนหมายเลข 1 ค่ะ ถนนพหลโยธินนะคะ จากแยกหินกองเนี่ยประมาณ 30 กิโลเมตร จากแยกองครักษ์ 25 กิโลเมตร และจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 70 กิโลเมตรค่ะ ย้ำราคากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ 4 ไร่ 1 งาน 94 ตารางวา ราคายกแปลง 8,500,000 บาท ราคานี้เป็นราคาเจ้าของค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเบอร์โทรนะคะ 0910096124 และ 0910139988 ค่ะ 2 เบอร์นี้เป็น ID Line นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศภาพมุมสูงค่ะ สนใจก็นัดชมที่ดินได้ทุกวันเลยนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับทุกการกดติดตามและการรับชมพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ